ตัวทำละลายก๊าซไอและอนุภาคนั่นไง อันตรายที่สุดเลย ท่ามกลางอากาศมากมาย ฝุ่นก๊าซที่มันกระจายสูดเข้าไปในปอดนี้
อยากให้มอง อยากให้มอง อยากให้มองลึกเข้าไป เธอจะรู้ภายในควันนั้นมีอะไร เกิดจากเผา เกิดจากเผา เกิดจากเผาแล้วใหม่ๆสมบูรณ์
แค่อยากให้เธอได้รู้ นอกจากละอองก็ยังมีฝุ่นฟุ้งก๊าซและไอระเหยที่อันตราย กรดด่างฮาโลเจนพวกนี้ทำลายเนื้อเยื่อคน อาจเกิดอาการแพ้ทั้งทางผิวหนังและทางดวงตา
เวลาที่ฝุ่นกระจายหากเราหายใจเข้าไปมันอันตรายถึงถุงลม ของเหลวที่ลุกติดไฟมันทำให้เกิดเพลิงไหม้และระเบิดได้ทันที ถ้าสัมผัสกับสารเคมี จะอันตรายต่อผิวหนัง
แค่อยากให้เธอป้องกันการรับสัมผัสสารทั้งในทางการหายใจสัมผัสผิวหนังและทางการกิน ไม่ว่าสถานะไหนก็เป็นพิษกับคน จะเป็นไปได้ไหมให้เราทุกคนช่วยกันป้องกัน
อยากให้เธอได้รู้ นอกจากละอองก็ยังมีฝุ่นฟุ้งก๊าซและไอระเหยที่อันตรายกรดด่างฮาโลเจนพวกนี้ทำลายเนื้อเยื่อคน อาจเกิดอาการแพ้ทั้งทางผิวหนังและทางดวงตา
แค่อยากให้เธอป้องกันการรับสัมผัสสารทั้งในทางการหายใจสัมผัสผิวหนังและทางการกิน ไม่ว่าสถานะไหนก็เป็นพิษกับคน จะเป็นไปได้ไหมให้เราทุกคนช่วยกันป้องกัน
I'm hurting, baby. I'm broken down. I need your loving, loving. I need it now. When I'm without you, I'm something weak. You got me begging, begging. I'm on my knees. I don't wanna be needing your love. I just wanna be deep in your love. And it's killing me when you're away. Oh, baby, 'cause I really don't care where you are. I just wanna be there where you are. And I gotta get one little taste. Your sugar, yes, please. Won't you come and put it down on me?